สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาเพาะเห็ดนะครับ โดยที่เราจะเพาะใน นะครับเป็นลำต้นของมะพร้าวนะครับ เป็นท่อนมะพร้าวนะครับ ก็จะทำการเจาะ ตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาเชื้อเห็ดนะครับ ลงไปโรยไว้นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ เราก็จะนำก้อนเห็ดหรือว่าเชื้อเห็ดนะครับ มายีนะครับให้ละเอียด เพราะว่าตอนนี้ เชื้อเขาเดินแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เต็มถุงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะทำการ เอามายีผสมกันนะครับ ก็ก้อนละ7 บาทนะครับ ลองดูสิครับว่าเราลงทุน7 บาทนะครับ ว่าเราจะได้เห็ด ไว้รับประทานนะครับ เยอะหรือมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับแล้วก็นำเชื้อเห็ดเราลงไปโรยครับก็จะเป็นเห็ด นางฟ้านะครับ เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ครับเราจะมาดูกันนะครับว่า เมื่อเขา ได้เวลาออกแล้วนะครับ เราจะได้เห็ดมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราโรยลงไปเสร็จเราก็จะใช้ถุง ครอบ ไว้นะครับ แล้วก็7 วันนะครับ เรามาดูกันนะครับเขาก็จะมีใยออกนะครับ แล้วเราค่อยมาตัดใยกันทีหลังครับ นี่นะครับเราก็จะนำถุงมาครอบไว้แบบนี้นะครับ ถ้า ท่อนของมะพร้าวนะครับ แห้งนะครับ เราก็เอาน้ำรดก่อนครับ แต่ว่า มะพร้าวท่อนนี้คือตากฝนอยู่นะครับ เขาเปียกอยู่ข้างในนะครับ ผมก็ไม่รดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เห็ดนะครับที่เราเอาใส่ไว้กับต้นมะพร้าวนะครับ ก็เริ่มทยอยออกดอกเห็ดแล้วนะครับ ก็คือผมใส่ เห็ดไป1 ก้อนนะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับ เห็ดเราออก เริ่มออกเยอะนะครับ ก็ ดีกว่าเราเอาไว้ในถุงนะครับ ก็จะได้น้อยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนที่เขา ออกเต็มที่นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเอาใส่ในขอนไม้นะครับ ก็เป็นต้น ของ มะพร้าวนะครับ เราก็จะได้เห็ดนางฟ้าออกมานะครับ ลักษณะนี้นะครับ ผมก็จะใส่ไป1 ก้อนนะครับ เชื้อเห็ดนะครับ นี่ครับออกดอก บานนะครับ แล้วก็ น่าทานมากๆนะครับสำหรับ อาการทำวิธีนี้นะครับ เพราะว่าถ้า เชื้อเห็ดนะครับอยู่ในถุงนะครับ ก็จะไม่ออกเยอะนะครับ แต่เราเอามาทำแบบนี้นะครับ เห็ดเขาจะออกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็สามารถเก็บไปทำอาหารได้แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ ก็ช่วยกดแชร์นะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ